ผลงานยางวงครับ ไก่ล้มลุกนะครับ นี้ลอก วี แบท นะครับ ราคาเริ่มต้น ลูกดอกหัวตัดครับ ไม่มีเงี้ยงครับ กับชักเจ็ดครับ ไม่มีปลาน็อก ไม่มีปลาล่อง ยิงกบครับ สนใจสั่งทำได้ครับผม ตัวนี้ตัวต้นแบบนะครับ ไกยุบแบบนี้ก็สั่งได้นะครับ ไกยุบโบราณก็สั่งได้นะครับ ไกดันก็สั่งได้ครับ แล้วแต่ที่ชอบเลยครับ ทำได้สามอย่างเลยครับ เซฟข้างก็ใส่ให้ได้นะครับ สนใจสั่งทำได้ครับผม